ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สง่างาม พระราชินีทรงฉลองพระองค์ ผ้าไหมมัดหมี่ ลายเอื้อ จากกรณีวันที่ 12 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาเพจสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี We Love Her Majesty Queen สุธิดา แฟนเพจ ได้ออกมาโพสต์โดยระบุว่า ฉลองพระองค์ ผ้าไหมมัดหมี่ ลายเอื้อ ลายเอื้อ หรือลายเอี้ย ลักษณะโครงสร้างของลายเอี้ย คือลายที่เป็นลายซิกแซก หรือฟันปลา มัดต่อกันเรื่อย จนจบกระบวนการลาย หากมีการมัดโอบสี วงเล็บ การเก็บสี และเพิ่มสีในลวดลาย ก็จะเรียกตามลักษณะ เช่น เอื้อบ่อขาดคอง เอื้อคองดำ ตามจินตนาการของช่างมัดหมี่ มัดหมี่เป็นการสร้างลวดลายจากการย้อมสี เส้นฝ้าย หรือไหม ก่อนนำไปทอ โดยวางแผนออกแบบลวดลายแล้ว จึงมัด และย้อมทำลวดลาย ด้วยวิธีการใช้เชือกกล้วย หรือเชือกฟาง มัดเส้นด้าย บริเวณที่ไม่ต้องการย้อมสี เพื่อให้เป็นไปตามลวดลายที่ต้องการ ก่อนที่จะนำไปย้อม และทอวิธีการมัดเส้นด้ายที่เรียกว่าหมี่ จึงเรียกวิธีการนี้ว่ามัดหมี่ ผ้าที่ทอขึ้นจึงเรียกว่าผ้ามัดหมี่ไปด้วย วิธีย้อม เริ่มต้นย้อมจากสีอ่อนไปหาสีเข้ม จนครบตามลวดลายที่กำหนด และต้องทำซ้ำหลายครั้ง ถ้าต้องการให้มีลายสีบนผ้า แล้วจึงนำไปทอลายขัดธรรมดาใช้2ตะกอ หากต้องการให้ผ้าทั้งสองด้านมีลายเหมือนกัน ให้ทอลาย2ใช้3ตะกอ ซึ่งผ้าด้านหนึ่งจะปรากฏลวดลายชัดเจนกว่าอีกด้าน ผ้ามัดหมี่มีเนื้อผ้าแน่นและเรียบกว่าผ้าทอลายขิดและจก เอกลักษณ์ของผ้าที่ทอด้วยลายนี้จะมีรอยซึมของสีตามบริเวณที่ถูกมัด และการเหลื่อมล้ำในตำแหน่งของเส้นด้ายในขณะที่ทอทำให้ลายที่เกิดขึ้นบนผืนผ้าไม่ชัดนัก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ